สวัสดีครับ วันนี้มาตอนที่สิบ ของสัญจรเล่าเรื่องลี้ลับ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ไม่ได้รับเชิญ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของน้องคนหนึ่งที่จะมาเล่าให้เราฟัง ลองรับฟังได้เลยครับ น้องบอกว่าเรามีประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้น มาฝากเพื่อนๆที่ชอบฟังเรื่องแนวนี้ น้องบอกว่าน้องเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งภาคอีสาน พอเรียนจบแล้ว ได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนเนี่ยมีหอพักครูในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านเนี้ยใหญ่มากและมีซอยเยอะมาก ซึ่งมีหอพักครูเนี่ยอยู่หลายที่และก็อยู่หลายซอย หอพักที่น้องอยู่เนี่ยมีสองชั้น น้องเนี่ยได้พักชั้นล่าง หลังจากที่น้องเข้าไปเนี่ย บ้านพักเนี้ยเป็นบ้านร้างที่มีคนอยู่อาศัยมาตั้งนานแล้ว ต้นไม้ขึ้นเยอะมาก ต้นหญ้าขึ้นเยอะมาก วัชพืชนี่ครอบคลุมไปหมดเลยบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของนี่อยู่ไกลมาก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย คงไม่ต้องเดินไกลไปซื้อของ และอีกอย่าง ไม่รู้ว่าน้องมีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า เพราะน้องไม่ได้บอกมา หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อไป น้องบอกว่า น้องเนี่ยซื้อจักรยานมาหนึ่งคัน แล้วก็ชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของตอนเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นประจำเลย เวลาแรกวันแรกเนี่ยที่น้องชอบปั่นจักรยานออกมาหรือว่าซื้อของเนี่ย จะปั่นไปที่ซอยสิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีหมาเนี่ยหรือสุนัขเนี่ยไล่กัดมากๆเลยเพราะอยู่เยอะมากแล้วเป็นเอาตายและเห่าน้องเนี่ย น้องกลัวมากเลย ก็เลยไม่ค่อยอยากไป ส่วนวันต่อมาก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เปลี่ยนซอยเป็นซอยสิบแปด ปรากฏว่าเหมือนเดิมเลยไม่ต่างจากซอยสิบเก้าเลย มีหมาเยอะมาก ก็เปลี่ยนซอยอีก เปลี่ยนมาปั่นอีก มาเป็นซอยสิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปคิดว่าน่าจะเหมือนสองซอยแรกเนอะ เจอแน่จะต้องกลับอีกแล้ว แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบ ไม่มีแม้แต่หมาตัวเดียวออกมาไล่กัด ไม่มีหมาแม้แต่ตัวเดียวออกมาเห่า บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์เก่าๆ ที่ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็ปั่นไปเรื่อยๆ มันดูรกร้างว่างเปล่าต้นไม้ขึ้นหมดเลยทั้งสองฝั่งที่เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย และใบไม้ก็หล่นเยอะมาก มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังเอง หลังสิบหลังเว้นหลัง หลังสิบหลังเว้นหลัง เพราะในซอยนั้นคือคนอยู่เยอะมากนะครับ มันดูวังเวงมากเลย แต่น้องไม่ได้คิดอะไร อย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้สองซอยแรกแล้ว เพราะว่ามีหมามาเห่าหมามากัด โอเค ซอยนี้ปลอดภัยละ หลังจากนั้นมา น้องก็ปั่นมาซอยนี้ตลอดเวลา ตอนเนี้ยจะเป็นเรื่องที่น้อง น้องจะเล่าให้ฟังแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ปั่นไปซอยนี้ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ขณะที่น้องอยู่ในบ้านพักน้องเนี่ย ก็เล่นเกมอย่างสนุกสนาน เสียง เอส เอ็ม เอส ก็ดังขึ้น เพื่อนน้องทักมา เฮ้ เปิดกล้องคุยกันหน่อยสิ เราน้องก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วก็คุยกับเพื่อน เปิดกล้องแล้วคุยกัน ตอนนั้นเย็นมากแล้ว แล้วก็เปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นไม่ได้เปิด น้องก็นั่งคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ แต่เขาบอกว่าข้างหลังน้องเป็นเตียง น้องเปิดประตูหลังห้องไว้แล้วก็เถิดไปเป็นห้องน้ำ บรรยากาศเย็นดี ส่วนฝั่งที่เปิดกล้องนะเพื่อนมีตั้งหลาย ตั้งหลายคนมีตั้งห้าหกเจ็ดคน เพื่อนนะว่าอยู่กับใครอ่ะ น้องบอกอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนๆดู น้องคุยได้สักพักเพื่อนบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ น้องผู้หญิงที่คุยกับเพื่อนอีกเจ็ดแปดคนที่เขาบอก เสร็จแล้วเพื่อนฝั่งที่อยู่ห้าหกเจ็ดคนเนี่ย ก็โอเคจะรอ แต่พอปรากฏว่าน้องกลับมา เพื่อนปิดกล้อง น้องก็เลยสงสัย เอ้า เน็ตหลุดเหรอ แล้วปิดกล้องทำไม น้องก็โทรกลับไป โทรกลับไปถามว่า เพื่อนก็รับ ปิดกล้องทำไมอ่ะ ปิดทำไม หรือว่าเน็ตหลุด เพื่อนบอกว่า เอ้า ไหนบอกไม่มีใครอยู่ด้วย เห็นมีคนอยู่ในห้องกับเธอนะ เธออยู่กับใคร น้องก็บอกว่า เราอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่า อยู่กับใคร น้องก็บอกว่ายืนยันว่าอยู่คนเดียว ก็ตอนที่ ตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เราก็เปิดกล้องค้างไว้ไง แล้วก็เรา เราก็ เราก็ไปเข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จแล้วก็ออกมา แต่เสร็จแล้วพวกเธอก็ปิดห้อง แต่ฝั่งเพื่อนบอกว่า ก็ตอนเธอเข้าไปห้องน้ำอ่ะ เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ ผมยาวใส่เสื้อสีขาว กางเกงสีเทา เดินผ่านหน้ากล้องเธอแล้วก็ชะโงกหน้าไปมองเธอระหว่างประตูหลังห้องนะ เออ หลังข้างหลังกับห้องน้ำ น้องบอก ไม่เชื่อหรอก อย่ามาอำเลย แต่พอดีเพื่อนแคปรูปไว้แล้วก็แคปรูปมาให้ดู ส่งไป น้องก็บอกว่า อะไรอะ เราอยู่คนเดียว ทำรูปมาแกล้งกันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ น้องก็บอกว่า ไม่เป็นไร อย่ามาอำกันเลย ไม่ต้องมาอำกันหรอก เพื่อนๆก็ เอาไม่เป็นไร ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร สุดท้ายก็น้องก็ ปิดกล้องที่คุยกับเพื่อน แล้วก็ มานั่งคิด เอ๊ะ ที่เพื่อนพูดมาจริงหรือไม่จริง แต่ว่า หลังจากนี้ อันนี้เป็นน้องที่พูดเองกับ ตรงที่ว่าน้องได้ ได้ ได้ ได้อ่านเรื่องราวนี้มานะว่าว่า ขอย้ำนะว่า ไม่มีการตัดต่อใดๆ พอตื่นมาตอนเช้าไปกินข้าวที่ร้านป้า ข้างๆหอน้องก็ถามว่า ป้า ป้าดูรูปให้หนูหน่อย เนี่ย เพื่อนหนูส่งให้มา ป้าก็บอกว่า อ๋อ น้องคนนี้เหรอ เธอเป็นคนภาคอีสานมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ มาพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างแห่งนี้ในจังหวัดเนี้ยมาตั้งนานละ แล้วก็พักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด ที่อยู่กันหลายคนนี่แหละ แฟนเธอเป็นคนที่เจ้าชู้มากเลย มีแฟนหลายคน แล้วก็ไม่ค่อยกลับมาหาเธอเลยนะ เธอก็ทำได้แค่รอ แล้วก็รอ แต่ตอนนั้นน่ะ เธอตั้งท้องอยู่นะ เธอก็น้อยใจแฟนเธอว่าทำไม ถึงไม่กลับมาบ้าน แล้วมีอยู่วันหนึ่งเธอก็คุยกับแฟนว่า ฉันท้องแล้วนะเนี่ย ทำไมเธอไม่ดูแล แฟนเธอบอกให้ป้าไปทำแท้ง เธอบอกว่า เอ้า ทำทำไมในเมื่อเราอยู่ด้วยกันรักกัน ทำไมต้องทำแท้ง แต่แฟนเธอไม่ยอม เสร็จแล้วแฟนเธอบอก ถ้าเธอไม่ทำแท้ง ฉันจะออกจากบ้านหลังนี้ไป แล้วแฟนเธอก็เดินออกไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดมาก คิดว่า ฉันรักคุณ แต่คุณไม่รักฉันเลย วันนั้น เธออยู่บ้านคนเดียว ละแวกนั้นก็ทุกคนต่างไปทำงาน เหลือเธออยู่คนเดียว คิดแล้วคิดอีกด้วยความน้อยใจของเธอ เธอก็ได้ ทำการ ทำร้ายตัวเองด้วยการ ผูกคอของตัวเองเนี่ย ในทาวน์เฮาส์หลังนั้น กว่าจะมีใครรู้หรือกว่าจะมีใครเห็นปุ๊บ ด้วยความสงสัยว่าเธอไม่ได้ออกมาทำงานเลย แล้วก็ไม่ได้ออกมาคุยกับใครในบ้านเลย ทุกคนก็เลยเดินไปทัก คือคนแถวบ้านก็เดินไปทักเธอ แต่กว่าจะรู้ก็ตอนนั้นเธอก็ได้ เสียชีวิตไปแล้ว เสร็จแล้วก็ เพื่อนๆ หรือว่าคนแถวบ้านก็ได้นำ ก็ได้แจ้ง เอ่อ เจ้าหน้าที่ นำศพเธอออกมาจาก ทาวน์เฮาส์ที่เธออยู่ แต่ป้าบอกว่า เฮี้ยนมากนะ ทุกคนเห็นเยอะมากเลย หนูอะ เห็นเหรอคะ หรือว่าหนูเจอหรือเปล่า บอกว่าป้าคะ หนูก็ ไม่แน่ใจค่ะ เสร็จแล้วเธอก็กลับบ้าน หลายวันผ่านไปขณะที่เธอนอนอยู่คนเดียวได้ยินเสียงคนน่ะ เดินผ่านไปผ่านมาในห้อง น้องคิดว่า ไม่คิดดีกว่า คิดว่าเออ ไม่เป็นไรหรอก น้องก็นอนต่อ แต่ก่อนนอนน้องก็บอกว่า ถ้ามีอ่ะแน่จริงอ่ะ บอกหวยหน่อยสิเข้าฝันละ ถ้าอยากได้อะไรก็บอกนะ จะได้ทำบุญไปให้ น้องก็พูดไปด้วยความที่ว่าง่วงนอนแล้ว พูดโดยที่ไม่ได้คิด คืนนั้น น้องก็ฝันว่าเห็นตัวเองอยู่บนเตียง แล้วก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วน้องก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือล้วงเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกไปจากที่นอนแล้วก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะที่ว่าจะสู้กับ คนที่ว่าจะทำร้ายเธอน่ะ แต่เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมากสักพักหนึ่งก็หายไป แล้วก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูหน้าห้องแล้วก็เสียงเงียบไปสักพักหนึ่ง ภายในห้องก็มีเงาดำๆเป็นรูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียง พูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่เหรอ อยากได้ไม่ใช่เหรอน้องก็ตอบว่าใช่เราอยากได้ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่ามาฉันจะให้เธอแต่อย่าลืมนะที่สัญญากับเรา เสร็จแล้วน้องก็สะดุ้งตื่น ขึ้นมาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยลืมเรื่องนี้ไปเลย พอหลังจากวันนั้นไม่นานน้องก็ ไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานของน้อง จนอยู่มาวันหนึ่งก็พอนึกออกเอ้ย ใกล้หวยออกละมันเป็นวันที่ใกล้หวยออกน้องก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ว่าเขาบอกเนี่ย สุดท้ายวันที่หวยออกน้องถูก ลอตเตอรี่ที่เขาบอก น้องก็บอกน้องคิดว่า เอ๊ะหรือฝันที่ว่าเราเจอเป็นจริงอ่ะแต่รับปากเขาแล้วก็ต้องทำ ถามว่ากลัวไหมกลัว กลัวมาก น้องก็ ไปที่วัดแล้วก็ทำบุญให้ แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่มาให้โชคให้ลาภ ขอให้เธอ ไปสู่ที่เธอที่ชอบที่ชอบแล้วก็ไปสู่สุคตินะ นี่ก็คือเรื่องที่นำมาเล่าเกี่ยวกับเอ่อ เป็นหอพัก ของครูที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับแขกที่ไม่รับเชิญที่ว่า น้องได้เข้าไป อาศัยอยู่แล้วก็ได้มาเจอตรงนี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ช่วยช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ